สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะพอดีช่วงนี้ขายเป็นงานหัว ส่งต่างประเทศแล้วก็มี ปรับสวนให้เล็กลงอ่ะพอดีไม่มีคนทำแล้วช่วงนี้ทำกันเองกับน้องกล้วยค่ะ วันนี้มีมาแบ่งนะคะ อันนี้ลูกท่านบางแก้วนะคะสวยมากเลย ต้นนี้หนูแบ่งอยู่ที่450นะคะมีค่าจัดส่งต่างหากนะคะเนี่ยสวยมากเลย วันนี้จะมีแต่งานกระถางนะคะ อันนี้จะเป็นมุกดาหารค่ะ1ต้น150 บาท สวยๆเลยค่ะ ไม้ไผ่สวยมากเลย อันนี้100 บาทพอค่ะ พญาดำรงโอ้โหส่วนมากตอนนี้บอนสีมีแต่เป็น บอนที่มีหัวทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่ามันนานละ ใช้เวลานานมากเนี่ยพญาดำรงอันนี้350เนี่ยสวยๆเลยค่ะ เลี้ยงตอนนี้ไม่ต้องท้อเลยค่ะไม่ต้องไปซื้อเล็กๆเลยค่ะซื้อแบบเป็นงานหัวงานกระถางไปเลยนะคะ แหลมทองค่ะ100นี่ค่ะหัวจึ้งๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสิงหราชนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีแดดนะคะเดี๋ยวน้องเขาจะมีแดดแล้วก็จะมีสีขึ้นอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย ค่ะสวยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิจิตรจินดาค่ะ 2-3 ต้นเลยค่ะ250ค่ะกระถางนี้ อันนี้ก็จะเป็น พรเจ้าสัวอ่ะ100 บาทพอเขาด่างเขาน่าจะด่างอยู่แต่ไม่ได้เปลี่ยนดินค่ะเนี่ยหัวใหญ่มากเลยมีหลายต้นอ่ะ100 บาทพอนะคะ เนี่ยค่ะด่างก็มีค่ะสวยๆเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นพญาพานทองอ่ะ พญาพานทองอันนี้หนูอ่ะ180พอ บอนเลี้ยงง่ายค่ะอันนี้ อ่ะลูกไม้อันนี้อ่ะ2-3 อย่างรวมกันเลยลูกไม้ นี่เลยค่ะอ่ะสวยมากค่ะ100 บาทพอค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบอนที่สวนเรานะสาวสะขวัญนะคะเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในกระถางที่เล็กไปหนูกำลังจะเปลี่ยนดินเนี่ย130 บาทเนี่ยสวยมากเลยค่ะสาวสะขวัญแผง แต่ตัวแผงอันนี้ฟูมูลเนี่ยหัวเต็มเลยค่ะเนี่ย เอาไปเปลี่ยนได้เลยค่ะเปลี่ยนใหม่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น สาว วาลิน200 บาทบอนสีแปลกๆอ่ะ หนุมานตระกูลหนุมานเลยสวยมาก200 บาทค่ะ ส่วนมากหัวใหญ่แข็งแรงบอนพวกนี้ อันนี้บอนลูก เบื้องบุรพา นะคะเนี่ย สวยๆเลยค่ะอ่ะ450ค่ะ เนี่ย เขาจะเป็นหัวแล้วมันจะเกิดใหม่เนี่ยทั้งหมดเลยค่ะอันนี้จะแข็งแรงรับรองว่าหัวใหญ่แน่เลยอ่ะนี่อีกกระถางหนึ่งอ่ะ อันนี้ อ่ะ450เท่ากันพี่กล้วย อันนี้จะเป็น เวสสุวรรณใหญ่มาก450เพราะว่า อากาศเขาไม่ค่อยแดดอ่ะเพิ่งจะมีแดดวันสองวันนี้เองเลยค่ะ เนี่ยถ้าถูกแดดจะแดงมากเลยค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ มันจะลงน้ำทอง100 เดียวเนี่ยค่ะสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อเพชร80 บาทค่ะ สุนทรภู่150งานหัวรับรองได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ทองประเสริฐนะ250นะคะ พันดาว100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็น ทรัพย์ราชาโอ้สวยกระดูก เข้มเข้ม นายจานหนวดเขี้ยว50 บาท อันนี้ก็จะเป็นบอนเก่าเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเก่าอะไรครับตระกูลเดียวกับสิงหราชแหละ แต่มันก็สวยมากเลยนะเนี่ยอันนี้หัวเต็มเลยนะคะเนี่ย130พอ องค์หญิงทอฝันนะคะนี่ก็หัวเต็มเต็มเลยค่ะ150ค่ะอันนี้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทพดารา100 บาทนะคะ ค่ะ รักแท้ค่ะอ้าว สวยมากเลยขาวๆชมพูชมพูใครต้องการหวานๆนะ100 บาทค่ะ ศิลานักปราชญ์ค่ะ3 ต้นเลยเนี่ยอ่ะ150ค่ะ อ่ะ นี่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ120 บาทใบไผ่ อันนี้ศิลานักปราชญ์ค่ะหัวใหญ่ๆเลย150 บาท อันนี้ก็จะเป็นเงากวนอูนะคะเนี่ยอ่ะ80 บาทนะคะเนี่ย แต่มีหัวค่ะน้องเขาเพิ่งเกิดมาใหม่ มหาเศรษฐี อ่ะ50 บาท อันนี้ก็จะเป็นรัตนศิลป์อ่ะ120 บาทพอค่ะ อสูรนิ้วเพชรอ่ะ อันนี้หัวเต็มเลยอ่ะอันนี้ก็เอา120พอ ค่ะดารานพรัตน์นะคะ นี่ค่ะอุ้ยไม่ใช่ บัวหิมะ อ่ะ120ค่ะงานหัวเลยเนี่ยมีแต่หัว อ่ะลูกไม้แดงๆอ่ะ100 บาท แดงสวยมาก เจ้าคุณปัจจเนิกอ้าว2 ต้นอ่ะ100พอ ค่ะ ค่ะ อันนี้แม่ฟ้าหลวงนะคะมี2-3 ต้นเลยค่ะเนี่ยค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะอ่ะ450พอค่ะ อ่ะดารานพรัตน์ใหญ่ๆเลยค่ะนี่อ่ะ250นะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่งบเท่าไหร่แจ้งน้องกล้วยได้เลยค่ะ คือแบ่งมาทำแค่นี้อันนี้จะเป็น อสูโลกันค่ะ150 บาทค่ะ หลวงพ่อภูค่ะโอ้โหเอา500จ้ะ ใครชอบนะคะทักน้องกล้วยได้เลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบอนเก่าอันนี้อะไรเนาะพี่กล้วยเอ้ย
พันวัง
จ้ะพันวังอ่ะ100 บาท อันนี้ขุนเมือง อ่ะ100 บาทงานหัวงานกอ ปอแก้ว150 บาทค่ะ อ่ะอันนี้ อ่ะ อันนี้ก็100 บาทพอลูกไม้แบบนี้ พอดีเขาจะวางผิดฝั่งเลย อันนี้จะเป็นพระลักษณ์แผลงนะคะเนี่ย อ่ะ เนี่ยอย่างนี้ใครชอบบ้าง เขียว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 แดงแดงเนี่ยค่ะสวยมากเลยนะคะเนี่ย อ่ะ400 บาทพอค่ะ5-6 ต้นเลยอ่ะอันนี้ลูกไม้ของอาจารย์ปัญญาอ่ะ350ค่ะ จ้ะ สวยๆเลยนะคะ ค่าจัดส่งเริ่มที่60 บาทค่ะ ถ้าอยากได้เป็นแบบห่อตุ้มก็คุยกับน้องกล้วยได้เลยค่ะเรื่องราคาก็จะลดไปอีกหลายบาทอยู่ เนี่ยค่ะอันนี้350ค่ะหัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย รับรองได้ไม่ผิดหวัง อันนี้ก็จะเป็น รามสูรฟางกวานอ่ะ250ค่ะ2ต้น อันนี้ก็จะเป็นภูพิงค่ะ นี่เลยค่ะอ่ะภูพิง250ค่ะ งานหัวใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ เรามีประกายดาวแบ่งด้วยนะคะเริ่มต้นที่50 บาทเลยค่ะราคาห่อตุ้มใหญ่ๆเลยนะคะอยู่ในกระถาง6กระถาง8เลยนะคะ50 100 200 300แล้วแต่ขนาดเนี่ยค่ะหน้าอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ให้ดูแม่พันธุ์นะคะ